สามเรื่องที่คนถือประกันชั้นหนึ่งเข้าใจผิดมากที่สุด หนึ่ง ถ้าคนขับไม่มีใบขับขี่ ประกันชั้นหนึ่งจะไม่คุ้มครองทุกกรณี คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ประกันชั้นหนึ่งยังคุ้มครอง คู่กรณีที่เป็นคนและเป็นทรัพย์สิน นั่นก็คือยังซ่อมรถให้กับคู่กรณี และหากคู่กรณีเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ ประกันชั้นหนึ่งก็ยังให้ความคุ้มครองปกติ แต่ประกันชั้นหนึ่งจะไม่ซ่อมรถให้กับเราเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น สอง ทำประกันชั้นหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะไปชนอะไรก็ไม่ต้องจ่ายเอง คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ถ้าเราไปชนแล้วเราไม่สามารถแจ้งคู่กรณีอีกฝ่ายให้บริษัททราบได้ แบบนี้บริษัทจะต้องให้เราจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกก่อน หนึ่งพัน บาท ในกรณีบริษัทจะซ่อมรถให้เรา เช่น ถูกชนแล้วหนีไม่สามารถแจ้งคู่กรณีได้ ว่ารถคันที่มาชนเป็นรถป้ายทะเบียนอะไร จังหวัดอะไร เลขอะไร สาม ถ้าพลาดเกิดอุบัติเหตุแล้วเกิดชนคนเสียชีวิต หรือบาดเจ็บสาหัส แล้วปล่อยให้บริษัทประกันเป็นคนจัดการเองทุกอย่าง โดยที่เราไม่เข้าไปดูแล หรือเยียวยาคู่กรณีเลย ถึงแม้เราจะทำประกันชั้นหนึ่งไว้ก็ตาม เราก็อย่าปล่อยให้บริษัทดูแลหรือจัดการไปเองทุกอย่าง เราควรเข้าไปดูแลหรือเยียวยาคู่กรณีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ ด้วยรักและห่วงใย ครูณปอที่ปรึกษาประกันภัยทีม ดอกเตอร์อาจารย์แดงค่ะ